อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ท่านผู้ชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม แต่ถ้าอดใจไม่ไหวก็คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับผม จานบาสทัศนเซียนมาพร้อมกับการวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฉียวไปอีกแล้วนะแหมตัวเดียวจริงๆนะ โคโลนเนี่ยถ้าไม่โดน ใบแดงแต่ครึ่งแรกเนี่ยโอ้โห เข้าเต็มไปแล้วนะทุกคนนะ พอโดนผู้เล่นน้อยกว่าจบเลยโดนลงโทษเลย แต่ก็นะเข้าใจได้นะเมื่อคืนเนี่ยจานคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้กำไรกันนะแต่เหมือนเดิมนะก็จานก็เมื่อคืนก็ได้นะแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่ยังขาดทุนไปเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มมาตามจานบ้างได้แล้วนะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่มีเงินทำทุนทำกำไรนะวันนี้จานก็มีเกมตัวใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะ Rooster Rumble นะไก่แจ้คึกขนองนะเอามาทำทุนกันวันนี้จานก็เจียดกำไรเล็กๆน้อยๆจากเมื่อคืนมานะก็ มาทำทุนกับเจ้าตัวนี้ดูนะว่าได้มากน้อยหรือไม่ได้ยังไงนะไปลุ้นกันเลยมา ก็ เต็บก็แล้วแต่นะ เมื่อคืนเนี่ยแหม่ เฮ้ยบอลบางทีมันก็ ไปโดนใบดงใบแดงเนี่ยมันก็เปลี่ยนทันทีนะเกม อ่ะปัดลุ้นกันเลยนะของเรายังไงนะไก่แจ้นะ ตัวนี้ โอ้โหติดยากติดเย็นเหมือนกันนะไก่แจ้เนี่ย โอ้โห เอ้ย เบ็ดแพงอยู่นะทำไมติดยากจังเลยเนี่ย ปรับเบ็ดหน่อยแล้วกันดูทรงติดยากแบบนี้เดี๋ยวตังจานจะหมดซะก่อนนะทุกคนนะ เอ้ย เฮ้ย scatter เนี่ยวงวายไม่มาเลยเหรอ เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ย ตังจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ไก่แจ้ดีดหน่อยลูกอย่างนั้นตีให้มันอย่างนั้นแหละ โอ้โหสวยงามดอกนี้กว่าจะมานะ แต่มาทีนึงก็โอเคนะใช้ได้เลยนะ ติดทีนึงเนี่ยต้องบอกว่าสวยๆเลยนะ โอเคบวกมา680กว่าบาทนะทุกคน อย่างนี้ดิเพราะน่าเล่นสักหน่อยนะ เหมือนเดิมนะของจานเนี่ยก็ สเต็ปก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะมีทุนประมาณนี้นะกำลังสวยนะทุกคน ก็แล้วแต่ความถนัดกันเลยนะ บางคนอาจจะ เน้นสเต็ปแล้วก็ เล่น50 100หนึ่งหรืออาจจะต่ำกว่านั้นนะแต่ไป4 5 6 7 8 คู่อย่างเงี้ยนั่นก็อีกสไตล์หนึ่งนะแต่ของจานเนี่ยอาจารย์ว่ามัน ชอบแบบน้อยๆแต่เนื้อทุกคน อ่ะตอนนี้มีทุนอยู่1,000แล้วนะก็ปรับเปลี่ยนกันอีกสักหน่อยนึงนะ ไก่แจ้ ไก่แจ้นะแต่ไม่ค่อยติดนะไก่แจ้เนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ค่อยติดแต่ว่าเวลามันติดนะเพื่อนๆโอ้โหดูดิ นั่นไงโอ้โหดูดิเฮ้ยโอ้โห ยังไม่หยุดนะ โอ้พอทักปุ๊บนี่คือมาปั๊บเลยโอ้โห ดอกนี้นี่ตีเปี้ยงป้างเลยทุกคน ต้องให้ทักนะถึงจะมา ดอกนี้สวยเลยนะโอ้โหแตกติดขนาดนี้นะโอ้โหเท่ากับว่าตอนนี้จานเนี่ยโอ้โหสวยงามเลยจริงๆนะเต็มไม้เต็มมืออีกแล้วนะคืนนี้มีเงินทำทุนกันแบบพอดีคำเต็มคำกันเลยนะ 2,900 นะ เอาล่ะครับก็พอแค่นี้แล้วกันนะก็จานก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครนะที่อยากจะทำทุนทำกำไรแบบรวดเร็วฉับไวเนี่ยก็สามารถคลิกมาสมัครเล่นเกมกันได้นะตามลิงก์ใต้คลิปด้านล่างเนี่ยนะทุกคนนะ อ่ะไม่เสียเวลาแล้วเราไปดูทัศนะกันต่อเลยนะ หลังจากที่ทำทุนกันมาจนพอใจแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูผลประกอบการของเมื่อวานกันต่อเลยนะ เมื่อวานเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะตายไปตัวหนึ่งนะแล้วเข้าไป2ตัวแล้วก็เจ้าไปอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆนะ แหม พลาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะก็เหมือนเดิมนะวันนี้นะเพื่อนๆนะมาลุ้นกันต่อเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้เนี่ยตัวเด็ดๆน่าเล่นอีกแล้วนะจานคัดมาแบบ มั่นใจจริงๆนะแต่ก็อย่างที่บอกนะคือตัวชอบตัวไหนอยากเล่นตัวไหนเนี่ยทุกคนจัดไปเลยนะอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันเลยนะว่าวันนี้เนี่ยจานเลือกทีเด็ดตัวไหนมาให้เพื่อนๆบ้างนะไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับทีเด็ดเซียนบอลประจำวันนี้นะวันศุกร์ที่19สิงหาคม2565นะจานก็ได้คัด4ตัวเน้นๆมาให้เพื่อนๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีทั้ง ต่อมึนเช่นกลัดบากนะที่1ลูกนะแล้วก็ต่อลีเกียวาซอที่ครึ่งควบลูกนะ ตามด้วยต่อเซนแพทริกที่ครึ่งควบลูกเช่นกันและตบท้ายด้วยต่อโอลิมปิกลียงที่ลูกครึ่งนะวันนี้จะหนักจะเต็มทีมต่อหมดเลยนะทุกคนนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยก็จัดไปเลยนะวันนี้มั่นใจมากๆอีกวันนึงเลยนะเพื่อนนะมาดีด้วยนะช่วงนี้ตามได้ตามกันเลยนะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครนะที่อยากได้บอลเต็งหรือบอลสเต็ปเพิ่มเติมหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะทุกคนนะสุดท้ายนี้จารย์ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันไปทุกๆบินเลยนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อยากได้ทีเด็ดทำกำไร คุณก็แค่คลิกเข้าไป ที่ทีเด็ดเซียนบอล